บนโขดหิน ริมแปซิฟิกของชิลี มีสิ่งหนึ่งวางอยู่ ไม่ใช่แค่ก้อนหิน แต่ข้างในมีชีวิตเต้นอยู่ นั่นคือปิยูราชิลี หินมีชีวิตนี้อยู่มาหลายปี ในเขตน้ำขึ้นน้ำลง ทนพายุและน้ำลดได้ดูเหมือนก้อนหินทั่วไป จนกว่ามันจะเปิดท่อเล็กๆ ออกมาปิยูราชิลี อาศัยอยู่ระหว่างทะเลกับบก ดูเหมือนความผิดพลาดของธรรมชาติแต่จริง ๆ แล้วเป็นสิ่งมีชีวิตทั่วไปตามชายฝั่งสิ่งที่น่ากลัวคือ ปิยูราชิลี ถูกผ่าด้วยมีดเหมือนผลไม้เนื้อแน่น แล้วมีของเหลวสีแดงไหลออกมาข้างในเป็นเนื้อสีส้ม ชาวชิลีกินดิบกับมะนาว จึงเป็นที่รู้จักในฐานะอาหารโอชะประจำท้องถิ่น มันเป็นสัตว์แต่เปลือกหุ้ม ประกอบด้วยทูนินซิน ซึ่งเป็นสารคล้ายเซลลูโลสเหมือนในพืช ดูเหมือนมาจากต่างดาว แต่จริง ๆ แล้วมาจากโลก และโบราณมาก ข้างนอก ปิอุราชิลี คล้ายก้อนซีเมนต์ผิว ขรุขระ มีสาหร่าย และปูนเกาะอยู่ มันกลืนไปกับโขดหินด้านบน มีรูไซฟอนสองรู ปิอุราชิลีจะเปิดและปิดอย่างแน่นหนา ขนาดเท่ากำปั้นถึงเกรปฟรุตตัวเดียว เดียวจะรวมกันเป็นเนินแค่ผ่าหินออกมา ข้างในจะเจอเนื้อสีส้มสด มีกลิ่นไอโอดีน และทะเล เมื่อตกใจ ปิอุราชิลี อาจพ่นน้ำออกมา พิสูจน์ว่ามันไม่ใช่แร่ธาตุเลย ลักษณะเด่นคือ เปลือกจากทูนิซิน ซึ่งหายากในสัตว์พิวราชิลี เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่รู้จักกันดี ที่แปลกยิ่งกว่าคือ เลือดของเพรียงหัวหอม อย่างพิวราชิลี พบโปรตีนวานาบิน มันสะสมวานาเดียมได้สูงกว่าน้ำทะเลหลายเท่า ยังคงเป็นปริศนาว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น แต่พิวราชิลีก็อยู่รอดได้ด้วยสิ่งนี้ และการกรองน้ำหลายลิตรต่อชั่วโมง พิวราชิลียังเป็นกระเทย และสามารถปฏิสนธิเองได้เมื่อไม่มีคู่ เพียวราชิลี อาศัยอยู่ตามชายฝั่งชิลี และเปรู ซึ่งกระแสน้ำเย็นฮุมโบนำพาตะกอนอันอุดมสมบูรณ์มาให้เกาะติดกับโขดหินอย่างแน่นหนา เพียวราชิลีรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ตั้งแต่แนวชายฝั่งลงไปช่วงน้ำลง พวกมันจะอยู่บนบกเพียวราชิลี จะปิดท่อและรอคอยพอถึงน้ำขึ้น ก็จะดูดน้ำผ่านตัวเพื่อกินอาหารอีกครั้ง ตัวอ่อนของเพียวราชิลีจะว่ายน้ำได้อย่างอิสระ จนกว่าจะพบหินของตนเอง แล้วจะยึดเกาะถาวรที่นั่น การตกตะกอนเป็นอันตรายต่อเพียวราชิลี พวกมันต้องการที่เกาะที่สะอาด และมีน้ำไหลผ่าน เพียวราชิลี จัดเป็นแอซิเดียนญาติสัตว์ มีกระดูกสันหลังทั้งหมด ตัวอ่อนของเพียวราชิลี มีสายสันหลัง ส่วนตัวเต็มวัยเป็นถุงกรอง มันจะดูดน้ำเข้าทางท่อหนึ่ง กรองผ่านตะแกรงเหงือก แล้วปล่อยออกอีกทางสารทูนิซิน ทำให้เปลือกเพียวราชิลี แข็งดุจหินวานาเดียมในเลือด อาจไล่จุลินทรีย์และนักล่า หรือช่วยสมดุลเคมี ภายในทฤษฎีเหล่านี้ยังเป็นที่ถกเถียง คุณคิดว่าเพียวราชิลีใช้กลไก โลหะนี้ไปเพื่ออะไร เขียนบอกเราในช่องแสดงความคิดเห็น นักท่องเที่ยวมาคิดว่าปิวราชิลี เป็นปะการัง หรือเห็ดพวกเขาตกใจเมื่อก้อนหินพ่นน้ำ ในตลาดปิวราชิลี รู้จักกันในชื่อ ปิวเรนิยมกินดิบหมัก หรือใส่ในสตู รสชาติว่ากันว่าเหมือนไอโอดีนเค็ม และมีกลิ่นโลหะ มีตำนานว่าปิวราชิลีเป็นครึ่งสัตว์ครึ่งพืช แต่เรื่องนี้ไม่จริง มันคือสัตว์ที่มีเปลือกหุ้มไม่เหมือนใคร สำหรับบางคนปิวราชิลี คืออาหารอันโอชะสำหรับคนอื่น มันคืออาหารที่แปลกที่สุดในโลก พิวราชิลีทำให้นักวิทยาศาสตร์ประหลาดใจด้วย ผิวของมันที่สร้างจากทูนิซิน ซึ่งคล้ายเซลลูโลส และเลือดที่มีวานาเดียมอย่างเห็นได้ชัด พันธุกรรมยืนยันแล้วว่า พิวราชิลีเป็นสัตว์มีแกนสันหลัง ตัวอ่อนมีความใกล้ชิดกับเรามาก ในโครงสร้างในบางอ่าวพิวราชิลี สร้างทุ่งหิน ที่มองเห็นได้เมื่อน้ำลดอาณานิคมที่มั่นคงเหล่านี้ ถูกศึกษามานานหลายปี ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมคือ พิวราชิลีทน พายุรุนแรงได้ดี แต่ทนการปนเปื้อนและการทำลายหิ้งหินได้ไม่ดี หินมีชีวิต พิวราชิลี ดูเหมือนมาจากต่างดาว แต่มันคือสัตว์โลกที่แสดงให้เห็นว่าชีวิตบนโลกเราประหลาดเพียงใด นี่คือช่องสัตว์โลกของเรา กดติดตามเพื่อดูสัตว์ประหลาด และสิ่งมีชีวิตน่าทึ่งอีกมากมาย อีกไม่นาน เราจะแสดงสัตว์ประหลาดที่แปลกประหลาดอย่างแท้จริง บนโลกนี้ให้ชมอีกมาก ลาก่อน